เสียงมาแล้วฮะ เสียงมาแล้ว เสียงดังมาแต่ไกลเลย หลบเขาหน่อย หลบพี่เขาหน่อย พามาดูรางรถไฟ <laughs> เนี่ยปัญหา ปัญหากำลังเกิดทางภาคเหนือ ช่วงฝนตก ฝนตกแบบ ตกติดต่อกันแบบน้ำท่วมอะ ส่วนมากภาคเหนือสวีเดนจะบ่ค่อยมีปัญหาน้ำท่วมนะ มีแต่ภาคใต้จะเห็นข่าวบ่อยก็คือภาคใต้ เนี่ยตามขอก รางรถไฟเนี่ย ที่เห็นนำข่าวนะ มันจะบ่มีหินแบบนี้เลยนะ มันจะเป็นดินแล้วก็เป็นกวาด เป็นกวาดเป็นหินเป็นทรายจังซี้นะ แต่เป็นแต่มันขาดอยู่ดอก หินเยอะ ระเบิดภูเขาเป็นลูกๆ เหมืองแร่ก็เยอะ หินก็เยอะ ทรัพยากรของประเทศ เป็นอะไรที่เยอะ เยอะมากๆ รางรถไฟทุก ทุกเส้นทุกสายน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ จะมีหินมีหยังกองข้างๆจ้ะ อยู่ในตัวเมือง ก็เป็นหินคือกัน แต่ว่าบ่เป็นหินแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบตามสภาพ สภาพ อ่า อิหยังล่ะ ในตัวจังหวัดคือว่าล่ะ อันนี้คืออยู่ในปงในป่า ในตัวหมู่บ้าน ตามชนบท ตามสายทางต่างๆ ก็จะลักษณะก็จะคล้ายๆกัน ก็คือจะมีลักษณะเป็นหินแบบนี้ รถไฟราง ไปตาม เส้น <laughs> ที่มีเสาแบบนี้รถไฟราง ปูดปูดมาแล้ว